ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Present นะครับตัว Present ของบริษัทเรานะครับ ลูกค้าสามารถตัวนี้ไฟล์ตัวนี้ที่ผมแชร์ออกสกรีนแล้วก็ ขอโทษนะแชร์ออกสกรีนไปถึงลูกค้าแล้วนะครับ ครับ คุณวิบูลย์สามารถดูได้เลยนะครับนี่เป็นรายละเอียดโปรไฟล์ Company Profile นะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอดีตัวเดี๋ยวเขาจะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับคุณวิบูลย์ครับ สำหรับตัว Real Estate นะครับตัว eBroker Real Estate Property นะครับ Buy and Sell นะครับผมในส่วนของ Mobile Application นี่นะครับเราจะมีแพลตหรือเรียกสั้นๆว่าเป็น Real Estate Platform นะครับ Real Estate Platform เราเนี่ยเราที่เราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้ให้คุณวิบูลย์ฟังนิดนึงนะครับคือตัว Real Estate Platform เราเนี่ย มันมีความแตกต่างตรงไหนนะครับอย่างที่คุณวิบูลย์ถามมานะครับส่วนแรกก็คือระบบของเราเนี่ยในราคาที่เรานำเสนอไปแล้วก็ระบบของเราเนี่ยเราจะมีทุกอย่างพร้อมให้คุณวิบูลย์ให้องค์กรของคุณวิบูลย์ขับเคลื่อนได้อย่างทรงประสิทธิภาพเลยครับทำไมผมถึงบอกแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวคุณวิบูลย์สามารถดูตามสกรีนได้เลยนะครับ แพลตฟอร์มเรานะครับมีอะไรบ้างครับสิ่งที่บริษัทของคุณวิบูลย์จะได้นะครับหนึ่งก็คือนะครับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ถ้ามีอยู่แล้วเราจะทำ renovate ให้นะครับโดยเอาเว็บใหม่เนี่ยที่อยู่ในแพ็กเกจนั้นไปใส่แทนนะครับโดยที่ใช้วิธีการ migrate ฐานข้อมูลของระบบเดิมเข้ามาที่ตัวเว็บตัวใหม่และมีการปรับเติมบางอย่างเข้าไปนะครับผมส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วนของตัว Admin Panel ซึ่ง Admin Panel ตัวนี้นะครับก็จะมี ความสามารถในการใช้งานที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ ใช้งานง่ายใช้คำว่าเป็น friendly user นะครับผมใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ security ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเซตไว้ให้ทางลูกค้าเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงมากๆในเรื่องของ security เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ส่วน เรื่องรายละเอียดลงลึกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงเบื้องต้นสามารถแจ้งได้เลยว่า เป็น VPS Server นะครับผมเราจะมีอยู่2แบบให้เลือกเป็นแพ็กเกจ VPS Server กับเป็น Dedicate เลยนะครับ Dedicate นี่คือสุดยอดแล้วครับก็อยู่ในแพ็กเกจอยู่ในราคาอยู่แล้วนะครับผมครับโอเคนะฮะส่วนที่3ก็คือสิ่งที่ทางลูกค้าจะได้นะครับก็คือส่วนที่เป็นของ Mobile Application นะครับระบบเราเนี่ยแพลตฟอร์มของเราเนี่ยขอโทษนะฮะ Real Estate Platform เราเนี่ยจะแบ่งเป็น2 part ของเว็บไซต์ก็คือเว็บไซต์สำหรับเอาไว้แสดงสินค้าเอาไว้ขายของนะครับแล้วก็ส่วนที่2จะเป็นส่วนของ Admin Panel ก็คือเอาไว้เป็นระบบหลังบ้านควบคุมทั้งเรื่องของ Product แล้วก็เรื่องของระบบจัดการในองค์กรทำได้หมดเลยนะครับส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วนของ Mobile Application นะครับส่วนแรกคือ Web App ส่วนที่2คือ Mobile App นะครับ Mobile App ลูกค้าจะได้อะไรบ้างจากราคานี้นะครับตัวแรกเลยก็คือ Android นะครับ Android App นะครับตัวที่ 2 ก็คือจะเป็น iOS App นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยเรา service ให้หมดเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของต้องมาสมัคร แพ็กเกจในส่วนของ Google Play Store ต้องสมัครสมาชิกของApple Development นะครับขอโทษนะครับ App Store นะครับหรือใช้คำว่าเป็น โอ้ขอโทษนะที่อ่านเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการ developer Apple โปรแกรมนะครับผมพูดง่ายๆคือเวลาที่เราทำแอปพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ iOS เนี่ยค่อนข้างจะลำบากกว่าของ Android หน่อย ลูกค้าจะต้องสมัครหลายหลายหลายอย่างมาก แล้วก็ต้องใช้เวลาต้องมีความรู้ระดับหนึ่งด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นสมัครไปแล้วเนี่ยสมัครไปหลายๆครั้งแล้วไม่เกิดความผิดพลาดเนี่ยก็ทำให้เขามีปัญหาได้ แล้วก็อัพตัวแอปไม่ขึ้นนะครับ ผมเจอเหตุการณ์นี้มาหลายรายมากนะครับ ผมรู้ถึงประสบการณ์ตัวผมเองด้วยนะครับผม นะครับเท่ากับว่าส่วนต่างส่วนหนึ่งนะครับใน rate ราคาตรงนี้ที่ผมเสนอไปนะครับ กับ แพลตฟอร์มทั้งหมดที่คุณวิบูลย์ได้ไป หรือว่าบริษัทคุณวิบูลย์ได้ไปเนี่ย คุณวิบูลย์จะได้ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเลย ก็คือเว็บไซต์ Admin Panel Android App iOS App นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้สร้าง image สร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรอย่างเดียวนะครับ เขายังสามารถใช้ในส่วนของบริหารจัดการพนักงานได้อีก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาดนะครับ ฝ่ายทุกๆฝ่ายที่อยู่ในองค์กรเนี่ยตัวแอปสามารถ control ได้หมด แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยแอปตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อธุรกิจในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นในงานของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของงานขายกับงานการตลาดใช่ไหมฮะในระบบหลังบ้านเราเนี่ยเราจะเน้นสองส่วนนี้เป็นหลักๆ แต่กรณีที่ลูกค้าต้องการเพิ่ม ไหนๆก็มีแอปเป็นขององค์กรแล้วนะครับ ต้องการเพิ่มตัว solution เข้ามาอย่างเช่นทางคุณวิบูลย์บอกว่าต้องการมีระบบ management จัดการเกี่ยวกับพนักงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำเพิ่มให้ได้นะครับผมก็จะมี add-on มี plug-in เสริมให้นะครับผมครับ ตรงนี้ก็สามารถทำให้ได้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยระบบเราจะครอบคลุมในเรื่องของการสร้างยอดขายในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ พอเรื่องของการสร้างยอดขายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ขอโทษนะลิ้นพันกันอสังหาริมทรัพย์ สิ่งที่ตามมาก็คือ อะไรครับก็คือความสำคัญของงานขายการตลาดก็คือเซลล์แล้วก็การตลาด ระบบตัวนี้จะสามารถทำ tracking record นะครับ ทุกอย่างเลยฮะเกี่ยวกับเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางคุณวิบูลย์นะครับ จะสามารถรู้ทุกขั้นตอนของเซลล์เลย ของการงานของเซลล์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการทำงานของฝ่ายขายนะครับ หรือว่าการทำงานของการตลาดมีการทำงานและอะไรยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่มีการทำประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วเนี่ยได้ยอดดาวน์โหลดมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือระบบเช็คได้หมด แล้วก็ลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปไปเนี่ยได้ดาวน์โหลดมาจากสื่อช่องทางไหน อะไรอย่างเงี้ยนะ channel ไหนที่มีการดาวน์โหลดอะไรเงี้ยนะครับผมรวมถึงการ tracking เซลล์ในการพูดคุยกับลูกค้า อย่าลืมว่าตัวแพลตฟอร์มเรานะครับ จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าโซเชียลมีเดียทั่วๆไป เพราะว่าเราคือเจ้าของระบบ 100%หมายความว่าทางคุณวิบูลย์นะครับ คือเจ้าของระบบ 100%เพราะฉะนั้นในการที่คุณวิบูลย์ใช้โซเชียล channel ช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่โปรโมตตัว แอปออกไปแล้วได้ลูกค้า install เข้ามาเนี่ยแน่นอนครับลูกค้าตัวนี้ก็ลูกค้าจะยังคงอยู่กับคุณวิบูลย์ตลอดไปนะครับผมครับแล้วก็จะเป็นฐานการประชาสัมพันธ์ที่ดีมากๆในการทำการตลาดในอนาคตด้วยนะครับจะเห็นว่าประโยชน์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการใช้งานเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรนะครับแน่นอนตอนนี้ บริษัทขอโทษใช้ว่าเป็น developer ในประเทศเราเนี่ย มีแอปเป็นของตัวเองน้อยมากหรือใช้ว่ามีแพลตฟอร์มทั้งแพลตฟอร์มของตัวเองน้อยมากส่วนใหญ่จะมีแค่เว็บไซต์แล้วก็ระบบก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ในส่วนของ Real Estate Platform ผมเนี่ยคือเรามีครบเลยเว็บไซต์ Admin Panel iOS App Android App มีครบเลยครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อไหร่ที่ทางองค์กรมี Mobile Application เนี่ยในส่วนของลูกค้าในการซื้ออสังหาเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายนะครับตามเลเวลของความ ตาม เลเวลหรือประเภทของอสังหาริมทรัพย์นะครับลูกค้าจะให้ความสำคัญกับเรื่อง image และภาพลักษณ์ขององค์กรตรงส่วนนี้มากๆเพราะว่าการที่เราจะมี mobile app เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่เรามีไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะมาเสริมในเรื่องของ image และภาพลักษณ์ขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเลยนะครับผมครับก็หลักๆนะครับข้อแตกต่างอีกเรื่องนึงก็คือจุดนี้เป็นข้อแตกต่างข้อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นข้อแตกต่างที่ค่อนข้างจะ คือ perfect เลยนะครับทำไมผมถึงพยายามเชียร์ให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น developer หรือว่า agency รายใหญ่หรือว่าเป็น developer investor เนี่ยนะครับหรือว่าเป็น agency เนี่ยอยากให้แนะนำให้ทำใช้ mobile application ของเราเนี่ยเป็น คือถ้าเกิดคุณมี mobile app เนี่ยหรือใช้คำว่าเป็น real estate platform ที่มีทุกอย่างให้ครบแบบนี้นะครับ คือสิ่งที่คุณจะได้ก็คือความแตกต่างความน่าเชื่อถือแล้วก็ระบบการทำงานที่รวดเร็วขึ้นยกตัวอย่างเช่นขอโทษนะและที่สำคัญก็คือระบบ security ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ listing ของคุณนะครับของทางโครงสำคัญของทางโปรเจกต์หรือเอเจนซี่ก็ดีทุกๆอย่างที่คุณได้ข้อมูลทางการตลาดไปแล้วแล้วได้ข้อมูลกลับมาเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนเลยมันจะอยู่กับคุณไปตลอดจะอยู่กับฐานข้อมูลของลูกค้าจะอยู่กับระบบ mobile app ของลูกค้าไปตลอดนะครับผม ครับตัวนี้คือสำคัญเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาเป็นพัทยาแล้วกันนะครับพัทยามี developer อยู่ผมให้อยู่ที่30 developer หลักๆยกตัวอย่างนะครับ เพิ่นว่าคุณวิบูลย์เนี่ยมาเปิดตลาดใหม่ที่พัทยาสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับเป็นโปรเจกต์ที่มีความแตกต่างรูปแบบสวยงามสูงที่สุดในพัทยานะครับมี facility ที่ดีที่สุดในพัทยานะครับ แต่แน่นอนคุณวิบูลย์คือผู้เล่นคนใหม่หรือว่าเป็น developer รายใหม่ในพัทยานะครับ คุณวิบูลย์อาจจะมีชื่อเสียงในขออนุญาตที่พูดยกตัวอย่างนะครับอาจจะมีชื่อเสียงในจังหวัดอื่นมาก่อนมีผลงานในจังหวัดอื่นมาก่อนนะครับแต่พอเข้ามาในพัทยาปุ๊บเนี่ยหรือว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่คุณวิบูลย์จะไปสร้างโปรเจกต์เพื่อแข่งกับเจ้าเก่าหรือเจ้าตลาดในพื้นที่นะครับตรงนี้มันจะยากมากเพราะว่าลูกค้าเนี่ย ใน ขออนุญาตนิดนึงนะครับในพัทยาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับลูกค้าจะให้ความสำคัญกับโปรเจกต์ที่มี experience มี skill มีความน่าเชื่อถือนะครับมีอายุการทำงานที่ยาวนานยกตัวอย่างเช่นของ ไม่รู้เอ่ยชื่อได้ไหมขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นของ Global Top Group ผมเคยเป็นพนักงานที่นั่นนะครับเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ทำมานานมากนะครับ45 ปีแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเท่าที่ฟังประวัติตอนนั้นนะครับ เนี่ยฮะคุณวิบูลย์ต้องเข้ามาตีกับบริษัทที่มี ใช้คำว่าเป็นเจ้าตลาดเหมือนรถยนต์เหมือนโตโยต้าอีซูซุนะครับคุณวิบูลย์เป็นรถมาจากจีนเข้ามานะฮะกว่าจะสามารถ สร้าง image ภาพลักษณ์ให้ลูกค้าเชื่อถือและซื้อไปใช้งานเนี่ยต้องใช้ทั้งงบประมาณใช้ทั้งระยะเวลาใช้กำลังคนใช้เยอะมากมายกำลังสมอง brainstorm นะครับเนี่ยฮะคล้ายๆกันกับที่อสังหาพอคุณวิบูลย์ตัดสินใจมาทำการตลาดโทษนะมาทำโปรเจกต์ที่พัทยาเนี่ยแน่นอนคุณวิบูลย์ต้องลงทุนในส่วนทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ยนะครับกำลังคนงบประมาณในการยิงในการทำโฆษณาทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับรวมถึงกลยุทธ์ที่ต้อง คิดแล้วก็มีการทำ survey คู่แข่งที่แบบค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลยนะครับซึ่งผมให้เลยทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาทแน่นะครับ ไม่ต่ำกว่า3 ล้านบาทต่อเดือนเลยนะฮะต่อเดือนถ้าเป็นการลงทุนที่ต้องการตีคู่แข่งจริงนะครับผมครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงลึกให้ถูกสุดเลยก็ไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทต่อเดือนนะครับและ ในขณะเดียวกันถ้าคุณวิบูลย์มีแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับราคาไม่ถึงล้าน มีทุกอย่างให้ครบเลยนะครับมีเรื่องบริษัทผมให้ service support ให้การันตีทุกอย่างคุณวิบูลย์ครบหมดเลยรวมถึง ทำการตลาดให้ด้วยนะครับแน่นอนสิ่งที่คุณวิบูลย์จะได้ก็คือการเข้าถึงลูกค้าที่เร็วมากและแน่นอนครับ Developer เจ้าเก่าหรือเจ้าตลาดที่อยู่ในพัทยาไม่มีใครมี mobile application นะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ confirm 100%แต่เท่าที่ทำวิเคราะห์มาเนี่ยส่วนใหญ่มีแต่เว็บไซต์นะเพราะว่า Developer ในพัทยาหรือในหลายๆที่เนี่ยเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมี mobile application เพราะฉะนั้นถ้าคุณวิบูลย์เป็นเจ้าแรกที่เข้ามาและมี mobile application รวมถึงการทำการตลาดเกี่ยวกับ mobile app ที่ถูกวิธีนะครับซึ่งทางบริษัทเรานะครับ Jcappcode เราเนี่ยเราทำทางด้านนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับเราจะรู้ว่ากลยุทธ์ในการทำการตลาดในส่วนของ Social Marketing ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Google นะครับแล้วเอามาลิงก์กับตัว Mobile App ของเราเนี่ยจะทำให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดียังไงเกิดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ผมนำเสนอนะครับจะเห็นว่าขอโทษนะครับคุณวิบูลย์ผมพูดยาวเลยเดี๋ยวขออนุญาต present ก่อนนะครับจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ย ก็นี่แหละครับคือข้อแตกต่างทำไม mobile application ถึง สำคัญผมใช้คำว่าเป็น Real Estate Platform นะครับทำไมถึงสำคัญกับองค์กรในยุคปัจจุบันและในอนาคตนะครับ อย่าลืมว่าในอนาคตการแข่งขันในหลายๆช่องทางจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมยกตัวอย่างนะครับ คุณวิบูลย์ลงผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแพลตฟอร์มนะครับ ลงใช้เงินใช้งบประมาณเดือนละล้านลงโฆษณาไป แค่เดือนเดียวนะครับ ทุกช่องทางเลยทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะครับ ทั้งโปรโมททั้งอะไรแล้วแต่ เสร็จปุ๊บครบ1เดือนปุ๊บ contact ทุกๆอย่างทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์หยุดออกบูธหมดสัญญาออกบูธโอเคก็ออกจากบูธมาก็ไม่สามารถไปออกไปก็ไม่ได้ไปออกบูธแล้ว social marketing ยิงไปแล้วนะครับ ใช้เงินไปเยอะมาก พอหมดอายุหมายความว่าหมดครบเวลา1เดือนนะครับ ทุกอย่างตัดเบรกหมด ก็คือจบเลยนะครับ จบแค่นั้นเลยไม่มีอะไรตอบกลับมา ถ้าเกิดคุณวิบูลย์ต้องการทำการตลาดต่อทำไงครับ แน่นอน คุณวิบูลย์ต้องการสร้างยอดขายต่อ คุณวิบูลย์ก็ต้องไปออฟไลน์ไปออกบูธหรือทำอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนออนไลน์ก็คือใช้ social marketing ในการยิงโฆษณาออกไป ก็ต้องใช้เงินเพิ่มอีกเดือนหนึ่ง1ล้านบาท 2 เดือนนี่2ล้านแล้วนะครับ แล้วถ้าเป็น1ไตรมาสนะครับ3เดือน นั่นหมายความว่าคุณวิบูลย์จ่ายไปแล้ว3เดือน1ไตรมาสนะครับหรือ1 quarter เนี่ย3ล้านบาท ในขณะเดียวกันถามว่าแล้วถ้าเกิดคุณวิบูลย์หยุดแล้วหมด quarter ไปแล้ว คุณวิบูลย์อาจจะได้ลูกค้าเข้ามาในช่องทางเก็บไว้ในLine Official หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัว traffic หรือว่าตัวฐานข้อมูลลูกค้าจริงๆเนี่ยที่อยู่ในระบบเนี่ยในการที่เราจะทำ retarget เราต้องใช้เทคนิคของ social marketing ผมเอ่ยชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวมีปัญหา ก็นั่นแหละครับมันก็จะมีการทำการตลาดออกไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณวิบูลย์มาลงทุนในตัว mobile application หรือว่าใช้ว่า Real Estate Platform มีทุกอย่างครบเลยนะครับ คุณวิบูลย์ลงเงินไปเดือนแรก1ล้านบาท นะครับ1ล้านบาทในการโปรโมทแอปนะครับ แล้วก็คุณวิบูลย์ได้ลูกค้า ได้ฐานข้อมูลมา 100,000 คนนะครับ ฐานข้อมูล 100,000 คนลูกค้าคุณวิบูลย์เนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในระบบ Mobile Application ของคุณโดยใช้คำว่าเป็นอยู่เก็บอยู่ใน Real Estate Platform ของคุณวิบูลย์นะครับ พอเดือนที่ 2 คุณวิบูลย์มีฐานลูกค้า คุณวิบูลย์มีระบบวิเคราะห์ในตัวแอปนะครับ คุณวิบูลย์มีระบบ CRM ที่อยู่ใน including อยู่ในแอปอยู่แล้วนะครับ คุณวิบูลย์สามารถทำ analyze ในลูกค้าที่มีจริงโดยใช้แอปเนี่ยเป็นตัวกลั่นกรองทำ analyze ว่าลูกค้าอยู่กลุ่มไหนบ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้น คุณวิบูลย์ก็ทำโฆษณาในเดือนต่อไป คุณวิบูลย์ก็ได้ลูกค้าเข้ามาอีกนะครับ ครบ3ไตรมาสนะครับ ไตรมาสละได้ลูกค้าเดือนละ100,000 คนเข้ามา ยกตัวอย่างนะครับเป็นยกตัวอย่างนะครับ ถ้ากับว่าคุณวิบูลย์มีลูกค้าอยู่ในระบบของคุณวิบูลย์เนี่ย300,000 คนนะครับ ผมถามว่าเงิน3ล้าน ที่คุณวิบูลย์ใช้ social marketing ยิงโดยที่ไม่ได้มีระบบของเราเองเก็บเนี่ยนะครับมันหายไปเลยกับใช้เงิน3ล้านโดยที่มีระบบของคุณวิบูลย์ระบบ Real Estate Platform ตัวนี้เก็บเอาไว้เนี่ยนะครับแน่นอนครับข้อมูลลูกค้าทุกอย่างจะยังอยู่กับเราแล้วเราจะสามารถทำการตลาดได้แล้วรวมถึงเรายังมีระบบ Analyze ในตัวแอปนี่นะครับ Analyze ว่าลูกค้าคนไหนมีศักยภาพมีการซื้อซ้ำไหมถ้ามีการซื้อซ้ำเรายังสามารถทำระบบคล้ายๆกับ Broadcast ก็คือการส่ง notification ไปตามกลุ่มลูกค้านะครับยกตัวอย่างเช่นคุณวิบูลย์ทำการตลาดไปแล้ว3เดือนคุณวิบูลย์ไม่ต้องไปใช้แอปไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์เช่าของคนอื่นเลยเรามีระบบของเราเองแล้วนะครับคุณวิบูลย์มองถึงรูปภาพสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ตัวแอปสามารถแยกลูกค้าได้เลยนะครับกลุ่ม A น้อยหน่อย B C D E นะครับแล้วในกรณีที่คุณวิบูลย์มีการทำโปรเจกต์ใหม่นะครับที่เป็น High End เป็น Super Luxury เลยนะครับราคาสตาร์ทที่10ล้านขึ้นนะครับ คุณวิบูลย์จะรู้ตัวคุณวิบูลย์จะรู้เลยว่าเราจะเอาโปรเจกต์ตัวนี้ไปขายให้ใครกลุ่มไหนแล้วคือตัวระบบเราเองมันสามารถการันตีตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับอะไรแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาเนี่ยจริงๆยังรายละเอียดไม่พอ นะครับก็คือข้อดีที่คุณวิบูลย์ถามผมว่าทำไมผมต้องซื้อแอปของคุณ <laughs> ครับผมนี่คือเหตุผลครับว่าทำไม อธิบายเยอะหน่อยเพราะว่าผมส่วนใหญ่ที่ไป present งานมาเนี่ยคือลูกค้าไม่เข้าใจครับจะมีคำถามเดียวกันเลยผมมีเว็บไซต์แล้วทำไมผมถึงต้องการแอปของคุณ ทำไมผมต้องซื้อแอปของคุณทำไมผมต้องเสียตังค์เพิ่มเป็นแสนๆเพื่อซื้อแอปของคุณต้องซื้อแพลตฟอร์มของคุณเข้ามา ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี่คือคำตอบของคุณวิบูลย์นี่คือคำตอบเลยว่าทำไมนะครับผม ก็ นะครับยังไงก็คุณวิบูลย์ครับ ครับครับได้ครับผมเอาอย่างนี้คุณวิบูลย์ครับ ผม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดี๋ยว คุณวิบูลย์ลองเช็คดูครับว่าทางคุณวิบูลย์สะดวกที่จะให้ผมเข้าไป present ที่สำนักงานวันไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำตารางนัดไปให้ครับเพราะว่าช่วงนี้มี present อยู่หลายบริษัทอยู่ครับคุณวิบูลย์ครับ อ๋อครับครับได้ได้ได้คุณวิบูลย์ครับเพราะว่าถ้าผมให้ผมเข้าไป present เนี่ยจะดีกว่าเราทำเป็นวิดีโอ present หรือว่า conference กันเพราะว่า จะได้เห็นการใช้งานได้ทดลองการใช้งานได้โหลดแอปมาใช้งาน และลองทดลองเล่นเลยนะครับผม หน้าตาแอปทุกอย่างก็จะเหมือนแบบนี้เลยครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าต้องการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้าไปนะครับอย่างลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยเขาเป็น developer นะครับเขาก็มีการเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาพอสมควร นะครับแต่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องไป present ครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ concept ง่ายๆครับ ตัวแพลตฟอร์มพื้นฐานเราเนี่ยเรามีทุกอย่างให้พร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Developer เอาไปใช้งาน Investor เอาไปใช้งาน หรือว่าเป็น Agency เอาไปใช้งานนะครับ ก็พร้อมใช้งานอยู่แล้ว แต่ในความเป็นตัวตนของแต่ละองค์กรเนี่ยจะมีบางอย่างที่แตกต่างกัน สามารถเพิ่มตรงนั้นเข้าไปได้ เรียกว่าการเขียนโค้ด coding เข้าไปหรือว่าการติด add-on เพิ่มเข้าไปนะครับผม ครับครับครับประมาณนี้ครับคุณวิบูลย์ครับ โอเคนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวยังไงคุณวิบูลย์ลองเช็คเวลาตารางเวลาทางคุณวิบูลย์ดูนะครับหรือถ้าเกิดอยากมาที่สำนักงานผมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองครับก็อยู่ที่บ้านฉางครับผมครับบ้านฉางใกล้ๆกับสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์ครับเข้ามาได้ตลอดครับออฟฟิศผมเปิดทุกวันนะครับผม ครับครับได้ครับได้คุณวิบูลย์ครับ ในส่วนนี้คุณวิบูลย์ไม่มีอะไรสงสัยแล้วนะฮะถ้ามีคือลิงก์ไลน์โทรหาผมได้ตลอดเลยทางผมได้ตลอดครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อ๋อครับครับครับ อ่า ครับ รองรับครับตัวนี้รองรับระบบ panoramic ด้วย นะครับ panoramic 360องศานะครับคือระบบ รองรับทุกๆอย่างเลยครับขึ้นอยู่ว่าลูกค้าต้องการจะให้เพิ่มหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ นะครับ ได้ได้ครับหลักๆเลยก็จะเป็น Dynamic Home Page Property Insight นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง พอสมควรนะครับผม ครับมี Location Based Property Listing ด้วยแล้วก็ตัวหน้าจอสามารถตั้ง Dark and Light Mode ได้ด้วยก็คือตั้งเป็นแบบ เหมือนกับโทรศัพท์เวลาแบตหมดนะครับเป็น Dark Mode อะไรแบบนี้ครับก็ประหยัดแบตมากขึ้น นะครับมี Informative Property Article ด้วยนะครับมี Multi Language Support ตัวนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณวิบูลย์ทางโครงการต้องการให้เราแปลทำแปลกี่ภาษา จริงๆแปลได้ทั่วโลกเลยแหละครับเพราะว่าตัวระบบเราได้มีการออกแบบมาไว้แล้วนะครับมี Favorite Property หมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาแล้วชอบก็สามารถกด Add Favorite เอาไว้ก่อนยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ RTL ครับผมมีครับ นอกจากนี้ส่วนของ Admin Panel ก็ต้องบอกว่าเป็น powerful admin data โทษนะ powerful admin dashboard เลยนะครับ property management dynamic property amenity นะครับผม ครับผมมีครับครบครบครับ property advertise insight อ๋อผมลืมแจ้งเรื่องนึงในตัว แอปเนี่ยนะครับก็จะมีระบบGoogle AdMob นะครับก็คือหมายความว่า คุณวิบูลย์สามารถทำโฆษณาไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ในตัวแอปเองก็ได้นะครับแล้วก็หรือคุณวิบูลย์จะสามารถทำเป็นแบบ Google AdMob ก็คือเป็นเหมือนกับ Google ADS นะครับคือเวลาที่ลูกค้าเปิดมาแล้วมี pop up เป็น YouTube หรือเป็นเทคเด้งขึ้นมาเป็นโฆษณาคุณวิบูลย์เองอะไรอย่างนี้ก็ได้ ใช่ครับผม ครับอินเตอร์มากครับผม ครับครับได้ครับคุณวิบูลย์ครับยังไงลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางคุณวิบูลย์หรือว่าทางต้องการให้ผมเข้าไปคุย present งานเนี่ยก็แจ้งผมได้เลยผมยินดีครับ ครับครับคุณวิบูลย์ครับขอบคุณมากนะครับคุณวิบูลย์ครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสผม ได้ conference แล้วก็ present เบื้องต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆก็กำลังเปิดตลาดค่อนข้างจะรุนแรงเลยแหละครับลูกค้าสนใจเยอะครับแต่ว่า หลายๆองค์กรผมเรียนตรงๆครับหลายๆองค์กรยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมี ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำไมถึงต้องใช้Real Estate Platform ของเรานะครับผมหลายคนยังมองว่า <laughs> ครับผมใช่ประเด็นแรกเลยคือเขาคิดว่าการที่จะมี mobile app มี mobile app คือใช้ว่าทั้งแพลตฟอร์มนะครับหรือใช้ว่าการที่จะเพิ่มระบบ mobile application เข้ามาเนี่ยหนึ่งก็คือใช้ทุนเยอะมาก จริงๆก็เยอะจริงๆแหละครับถ้าไม่มีความรู้เยอะแน่นอนครับสองก็คือต้องใช้คน control ก็ถามว่าในความเป็นจริงก็ใช้เยอะอยู่ ในการ support mobile application สามเรื่องของทำการตลาดอีกนะครับก็ต้องใช้ทุนเยอะแล้วก็ไม่มี ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงด้วยนะครับแล้วก็สี่เรื่องของการดูแลรักษาเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยซึ่งทั้งสี่ข้อเนี่ยจริงๆมีมากกว่านี้อีกลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจนะครับซึ่งทั้งสี่ข้อเนี่ยทาง Jcappcode เรามีให้หมดเลย คือทางบริษัทลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเราทำให้หมดในระยะเวลา3เดือนครับ3เดือนเสร็จนะครับผมไม่เกิน3เดือนทุกอย่างเสร็จหมดเริ่มทำการตลาดได้เลย ซึ่งในการทำ พัฒนา solution หรือว่าแพลตฟอร์มสักแพลตฟอร์มหนึ่ง3เดือนไม่พอนะครับบางแพลตฟอร์มเป็นปีครับบางแพลตฟอร์มเร็วสุด6เดือน นะครับ แต่ของเรานี่คือเราเป็นแพลตฟอร์มที่เราถูกออกแบบมาแล้วนะครับ และมีการใช้จริงที่ต่างประเทศแล้วนะครับมีการทดลองใช้ในหลายๆหลายๆอย่างแล้วนะครับก็ ทำให้เราหมดกังวลเรื่องของตัวระบบคือเรามีอยู่แล้วพร้อมใช้งานเลยหลังจากที่มีการ sign contract กันผมก็ใช้เวลา3เดือนในการทำแล้วก็พร้อมใช้งานเลยเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยไม่มีถ้ามีเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะครับขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นๆนะครับไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่แอปทุกแอปมีปัญหาหมดครับผมครับเพียงแต่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยแค่นั้นนะครับ ใช่ใช่ครับผมคุณวิบูลย์ครับ ครับผม ได้คุณวิบูลย์ลองดูนะคุณวิบูลย์ลองดูแล้วกันนะครับผมก็โอเคยินดีครับผม ครับครับครับ เนาะเนาะโอ้ขอโทษครับคุณวิบูลย์ครับขอโทษครับผม เปิดเสียงไม่ได้ในช่วงนี้โทรศัพท์มาถี่มาก ครับ ได้ครับได้ครับคุณวิบูลย์ครับยังไงก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งตัววิดีโอ present ไปอีกทีหนึ่งแล้วก็คุณวิบูลย์ลองดูนะครับว่าสะดวกเข้าไป present ตรงไหนก็ผมยินดีตลอดครับผม ครับคุณวิบูลย์ ครับครับครับได้ครับคุณวิบูลย์ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ